สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีแนวนี้มานำเสนอ เป็นไม้แหย่แหย่ด่างเพิ่นว่า ไม้แหย่แย้ด่างนะคะ นี่ <laughs> มื้อนั้นไปก็ได้มาสองอย่าง จะได้ตัวเขียวแล้วก็ได้ตัวด่างมานำเนาะพี่น้อง นี่แหละ ไม้แหย่แย้ด่าง เพิ่นก็มีด่างคือกันเด้พี่น้องจ้า มีด่างคือกันจ้าพี่น้อง นี่เหง้าเพิ่นนะคะ นี่ เพิ่นก็มีใบด่างสวยงามคือกันพี่น้องจ้า นี่ นี่นะคะ นี่ นะคะพี่น้อง เป็นไม้แหย่แหย่ด่างนะคะ ตัวนี้ เพิ่นก็เป็นแหย่แหย่คือกันจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าเพิ่นจะมีใบด่างกว่า ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แต่บ่ฮู้ว่าจะเป็นพันธุ์ของเพิ่นหรือเป็นการตัดแต่งพันธุกรรมของเพิ่นออกมาก็บ่ฮู้คือกันนะพี่น้อง เป็นอิหยังก่อ เพิ่นเอิ้นไผ่อินโด ไผ่อินโดหรือไผ่อินเดีย นี่ล่ะ เรียกว่าไม้แหย่แหย่ <laughs> ก็อยู่ในตระกูลแหย่แย้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่ อยู่ในตระกูลแหย่แย้เหมือนกัน ตัวนี้เพิ่นจะใบด่างงามนะคะ ต่างกันกับตรงนั้น แต่การแทงหน่อหรือการให้หน่อให้กิ่งให้อันนี้เพิ่นก็เป็นคือกันนะคะ นี่ เพิ่นจะออกมาในรูปแบบเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้น่าจะหาง่ายกว่า หาง่ายกว่าตัวเป็นแบบสีเขียวนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าเห็นเพิ่นมีหลายกว่านะคะ นี่ เนาะ งามค่ะพี่น้อง งามงาม งามนะคะ นี่ ได้เพิ่นมาคู่กันจ้ะพี่น้องจ้า ได้มาคู่กันเลย แต่ใบตัวนี้เพิ่นจะเป็นใบสั้นกว่าตัวสีเขียว ใบสั้นกว่าสีเขียวนะคะ แล้วก็ใบจะน้อยกว่าด้วยซ้ำ การแตกกิ่งหรือการแตกหน่อก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ สวยค่ะ สวย เป็นไม้ด่าง เป็นไม้ด่างที่สวยงามอีกหนึ่งชนิดนะคะ